สบายดีมีสุขพี่น้องปองป่ายสุขคู่สุขคนนะครับ มาหาแนวอยู่แนวกินได้พี่น้อง ลงไฮ่ลงนาได้มื้อนี้ เบิ่งแน่นี่ การทำมาหากินของคนอีสานบ้านเฮาเนาะครับ นี่ตรงนี้ก็คือส่อนลูกกบลูกเขียดเด้อพี่น้อง โอ้ย อ่อนซ้อนนครพนมกันเบิ่งแน่ครับ นี่เบิ่งแน่นี่ เบิ่งแน่นี่ สุดยอดสุดโต่งนะครับเนาะ เบิ่งแน่นี่มีแต่ตัวอวบอ้วนๆ เนาะครับ นี่เขาเรียกว่าลูกอ๊อดหรือว่าลูกกบลูกเขียดนะพี่น้อง สุดยอดมากๆ เลย <laughs> สามรอบแล้วเนาะ ตรงนี้เห็นบ่เนี่ย ก็วิ่งจนเหนื่อยแล้วนะครับ ตรงนี้เห็นไหม นี่จะเป็นอาหารเนาะครับเนาะ ของคนอีสานบ้านเฮา เบิ่งนี่เขาเรียกอะไรนะครับเนี่ยนะ
ลูกฮวก
ลูกฮวก เอาสวิงเนาะครับ เขาเรียกว่าสวิงนะครับ เครื่องออกกำลังกาย เบิ่งแน่เนี่ย เบิ่งท่านครูเนาะ เขาครูเบิ่งจะเต็มที่ได้พุ่นน่ะ งัดงึบงัดงึบอยู่นะครับ ฝั่งพุ่นนะ งัดทั้งงัดทั้งงัดนะพี่น้อง เบิ่งแน่ การหาอยู่หากินเนาะ ช่วงระยะตรงนี้เนี่ยคือลงไฮ่ลงนาได้พี่น้อง ก่อนจะลงไฮ่ลงนาเขาก็จะหาแลงหางายได้ เบิ่งแน่นี่ เมื่อยเลย หอบเลย แฮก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 เลยเด้อพี่น้อง เบิ่งแน่นี่ นี่ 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 เบิ่งแน่นี่ ชม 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 เนี่ย นี่ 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 บนนี่ นี่ นี่แหละเขาเรียกว่าลูกกบลูกเขียด แนวอยู่แนวกินของอีสาน หากินแบบธรรมชาติเนาะครับเนาะ หน้าไฮ่หน้านา เห็นบ่นี่ เมื่อยแล้วเนี่ย เล่นแล้ว เครื่องออกกำลังกายของคนอีสานบ้านเฮา เห็นบ่เนี่ย แต่ละคน แต่ละคนเนี่ย เบิ่งเนี่ย คุณครูก็ได้คุณนะ
สาว
เบิ่งเนี่ย <laughs> หอบแล้ว ฝั่งนู้นก็มีเนาะครับเนาะ ตรงนี้ก็คือพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตของคนอีสานบ้านเฮาได้ครับพี่น้อง เบิ่งแน่นี่ ให้บอกนี่ตรงนี้เนี่ย สดๆ เลยนะครับ เบิ่งแน่นี่ วิธีการหาอยู่หากินเนาะครับ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่เนี่ย เราก็จะวิ่งตามสวิงแบบนี้เนาะครับเนาะ เขาว่าจะดุ้ง จะดุ้งเนาะครับเนาะ ตรงนี้ก็คือ เบิ่งแน่นี่ หมาน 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 พี่น้อง เบิ่งแน่นี่ อันนี้ก็แฮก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 แล้วเหนื่อยเนาะครับเนาะ เนี่ยคือการหาอยู่หากินของคนอีสานบ้านเฮา จังหวัดนครพนมอีกแล้ว แมลงกะเฮากะไปตุ้มลูกตุ้มเต้าอยู่บ้านเนาะครับเนาะ เป็นจั่งใดชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาเนี่ย ซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะครับเนาะ ของคนอีสานบ้านเฮาเลยพี่น้อง นี่ก็คือการส่อนสะดุ้งเนาะครับ